God's Dance แฟชั่นสตูดิโอครูซัน take 1
สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองนะครับ แล้วก็นักเรียนทุกท่านนะครับที่นี่นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ God's Dance Fashion Studio ลาดพร้าว 71 ครับ กับผมครูซันนะครับ ก็อย่างสโลแกนที่เราพูดไว้นะครับ เรียนชั้นเลิศ กิจกรรมชั้นดี โมเดลลิ่งชั้นเยี่ยม แล้วก็production ชั้นยอดนะครับ ตอนนี้นะครับเราเปิดสถาบันการแสดงมาทั้งหมดปีนี้ขึ้นปีที่ 3 นะครับ ซึ่งเราปกติเราจะเปิดหลักสูตรร้องเพลง เต้น การแสดง เดินแบบ พิธีกร แล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพนะครับ ด้วยโปรไฟล์ผมอยู่ในวงการบันเทิงมาปีนี้ก็ปีที่ 18 นะครับ แล้วก็ประสบการณ์การสอนในปีนี้ปีที่ 8 แล้วนะครับ ก็คือมีความมั่นใจอย่างยิ่งที่จะแนะนำทุกท่านนะครับ เข้าสู่วงการบันเทิงนะครับ ในรูปแบบของการแสดงโรงเรียนการแสดงที่เป็นรูปแบบของแฟนตาซีนะครับในการตกแต่งของโรงเรียนที่เป็นสไตล์ฮอลลีวูดนะครับ แล้วก็เป็นวินเทจนะครับ ซึ่งบรรยากาศการเรียนการสอนของเราสนุกสนานมากมายครับ แล้วก็การเรียนหลักๆจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ ส่วนวันธรรมดาเนี่ยเราให้น้องๆไปพักผ่อนนะครับ หรืออยากจะมาเรียนเพิ่มเติมกับเรา ก็จับกลุ่มมา 5 คนนะครับ เข้ามาเรียนกับเราได้ ตอนนี้พิเศษครับ เราเพิ่งเปิดหลักสูตรใหม่เป็นหลักสูตร Pretty Perfect Performance เป็นการอบรมพริตตี้ที่มีประสบที่อยากเข้าสู่วงการบันเทิงนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังทำเตรียมเกี่ยวกับเรื่องหนังด้วยครับ ชื่อเรื่องหนังเรื่องผู้ชาย 5 บาปครับ แล้วกำลังเตรียมหนังอีก 2 เรื่องครับ คือ One Night in Bangkok ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่อง ศัลยกรรมรักสลับหัวใจครับ ตอนนี้เรามารู้จักกับวิชาแรกก่อนนะครับที่ที่นี่นะครับ ก็เป็นวิชาที่มีความโดดเด่นมากมายที่สุดเลยนะครับ ก็คือเราจะสอนแบบ Open Class ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ก็คือวิชา acting นะครับ เราจะประกอบไปด้วยการสอนนะครับ ในรูปแบบของการเล่าเรื่องอารมณ์ การต่อบทนะครับ แล้วรวมถึงการละลายพฤติกรรมต่างๆ รวมถึงการเข้าสู่เนื้อหาของการที่เรียกว่าการออกเสียงนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ วงการบันเทิงทั้งหมดที่เราจะรู้จักกัน โดยมีผู้กำกับ casting นักแสดงดาราหลาย ๆ ท่านมาสอนที่เรานะครับ แล้วก็จะสอนแบบ Open Class นะครับ ก็คือนักร้อง นักโทษทีครับ นักเรียนทุกคนที่มาเรียนที่นี่นะครับ ก็จะเรียกว่าเก่งขึ้นด้วยนะครับ
คัด
นี้มันหลุดไป เดี๋ยวไปตัดตรงนักร้องออก